ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เที่ยวตามใจ .com ก็ จะมา นำเสนอ วิธีที่ จะทำให้ เจ้าหนูตัวแสบ ไม่มายุ่งกับห้องเครื่องของเรานะครับโดยที่ผมได้สั่งสเปรย์ยี่ห้อซีโร่ ลองมาใช้ดูนะครับเป็นสเปรย์สมุนไพร สูตรป้องกันหนูในห้องเครื่องนะครับ ซึ่งหลังจากการทดลองใช้มาประมาณ 3 อาทิตย์ ปรากฏว่า ไม่มีรอยฉี่หนูหรือรอยเท้าหนูขึ้นมาในห้องเครื่องนะครับ ก็เลย นำมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับเจ้าสเปรย์ตัวนี้ ราคาอยู่ที่200กว่าบาทนะครับผมก็จำไม่ได้ละ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับ ท่านใดที่โลกสวยเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ มันจะเป็นสูตรที่ ไม่ตายแต่หายขาดนะครับ คือ ไม่ทำอันตรายถึงตายนะครับแต่เขาจะไล่ เจ้าหนูไม่ให้มายุ่งกับห้องเครื่องของเรานะครับ วิธีการใช้ก็จะมีบอกนะครับให้ฉีด4วัน ใน1อาทิตย์ติดต่อกันนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เขาจะมีเนี่ยนะครับ จะมี วิธีใช้เลย ก็ ไม่ได้โฆษณาให้เขานะครับแต่ใช้ดี ก็เลยมาบอกต่อกันสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องหนูมากวนใจนะครับแล้วก็สูตรนี้เป็นสูตรใหม่ ขจัดแบคทีเรียลดกลิ่นอับด้วยนะครับนี่นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ลองดูกันเลยนะครับหาซื้อมาใช้กันดูอันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ก็โอเคนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เที่ยวตามใจ .com แล้วก็ ช่างวุฒินาป่าไปด้วยนะครับ มี2ช่องนะครับ โอเคครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ